สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปติดตามตัวเลขกับแม่ทินะคะ ได้ยินว่าถูกมาทั้งปีนะคะท่านผู้ชม
เลขมาแล้วเป็นปีแล้วแม่นบ่
ค่ะ ปี67น่ะถูกมาแต่ปีใหม่
ปี ครับ
เพิ่งบ่ถูก2งวด เดือนที่แล้วนี่ล่ะบ่ถูก
อ๋อ เพิ่งบ่ถูกสองงวด
จ้ะ
โอ
ถูกมาตล้อด
อืม
ก็ถือว่า
ก็ฝันว่าแม่ บอกแน่หยังแม่แน่จั่งซี้นะกับเอากับต้นไม้แน่
อ๋อส่
ครับ
วนมากนี่สิได้จากเลขฝัน
ค่ะ
หนึ่ง
ฝันว่าแม่มาเขียนใส่ ตีนให้แน่หยังให้แน่จั่งซี้นะ
โอ้ ง่ายคือดีเด้เนาะแม่นี่ยังมีชีวิตอยู่บ่
ค่ะ
ฝันแม่นเนาะไผ
บ่ค่ะนี่เด้ลูก
อ๋อใส่
ถ่ายใส่แม่มาใส่
ล็อกเก็ต
รูปแม่
แม่ไว้
ล็อกเก็ตล็อกเก็ตเนาะ
ไว้อยู่ในข้ออยู่
อ๋อว่าคุณแม่
ค่ะ
นะครับ
คือสวยแท้
ใส่เป็นล็อกเก็ต
แต่ว่างวดล่าสุดนี่ ผิดแม่นบ่
บ่ถูกมา2งวดแล้วค่ะแบบ
อ๋อ
ส่วนมากอะสิถูก ลอตเตอรี่สามตัวท้ายแหน่
ครับ
อืม
สองตัวท้ายสามตัวหน้าสามตัวล่างแต่สามตัวท้าย
อืม แม่น
วนกันไปอยู่จั่งซี้เป็นปี
เนี่ยสิถูก
อ๋อ
เลย
ค่ะ
ก็ได้จาก
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยถูกใต้ดิน
ครับ
สามตัว
อืม สาม
สามตัวตรงๆแน่
ค่ะ
ครับ
สามตัวโต๊ดแน่สองตัวแน่
อืม
สิเป็นคน ถ้าอยู่ชนนี่เว้าซื่อถูก
แม่นบ่ค่ะ
บ่ต่ำกว่าพันคูณพันแต่ว่าบัดนี้แฟนเพิ่นเฮ็ดก่อสร้างก็
อืม
มาคิดถึงเจ้าของป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบก็คิดว่าหาซื้อหลายหาบ่ถูก
อื
ก็สิ
อืม
ม
ผ่อนก็จำบ่ผ่อนเด้ร้อยคูณร้อยนี่ก็ถือว่า
ค่ะ
อืม
ชาวบ้านว่าหลายอยู่เด้
อือฮึ
ครับอืม
ถูก ส่วนมากก็สิร้อยคูณร้อย50คูณ50
อื
ค่ะ
ม
ส่วนที่มางวดที่55 598น่ะถูกหลาย
598 ถึกหลายบ่ค่ะฝันบ่
อืม ครับ
300
ค่ะเฮ้ยอิหยัง
ฝันว่าแม่มาเขียนให้ล่ะคัน
ครับ
อืม
เวลาจมมาอยากเฮ็ดห้องน้ำใหม่จ้ะเพิ่นก็สิมาเข้าฝัน
อืม
ปู่
อืม
ค่ะ
แน่แม่แน่แม่แต่ว่าส่วนมากแม่เพิ่นสิมาเขียนให้
ค่ะ
อืม
เพิ่งบ่ถูก2งวดนี่ล่ะ
อืม
อืม
แม่ให้โชคบ่อยเนาะ
สองงวดซ้อนเลยบ่บ่ถูกนี่หรือว่า
จ้ะบ่ถูก2งวดที่ผ่านมาเนี่ย2 งวดซ้อน
อ้าวเดี๋ยวสิของวดที่สามนำแหละเนาะ
แล้วงวดวันที่ 16นี่
งวดที่
อือฮึ
นั่นเด้
หมายความว่าคือมาถูกมาทั้งปีเนาะอันแม่ทีเนาะ
ไอ้ จ้ะ ที่ว่าอาทิตย์ว่างหันน่ะตื่นเช้ามาเนี่ยเลขที่ออกอยู่มือ
ค่ะ
อ๋ออันนี้บ่ได้ฝันแม่นบ่นี่
บ่ฝันเลยนี่มันสิ
งวดวันที่16 นี่แม่นบ่
อืม
ลางๆ
งวดนี้
อืม
จากงวดนี่ล่ะที่
เลขออกอยู่
16
ว
ฝ่ามือ
สิงหา
อยู่ในมือเลย
างอาทิตย์ที่แรกล่ะ
ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วน่ะเลขออกอยู่ฝ่ามือเนี่ย
ครับ
อืม
อืม
ที่เบิ่งแล้วน่ะ แฟนก็เบิ่งแล้วก็มันสิเป็นตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
157
ค่ะ
อืม
157
บัดนี้ก็มาอาทิตย์วังหันเนาะที่อาทิตย์ก่อนเนี่ยมันออกอยู่มืออาทิตย์วังหัน
อืม
หลวงปู่ศิลา
ครับ
ธูปกับไอ้เงินขวัญถุง
อื
อืม
ม
เพิ่นส่งมาให้ก็เลยมาจุดเมื่อวานนี่
ค่ะ
ถูก
ธูปหลวงปู่ศิลา
ครับ ครับ
ก็เป็นตัวเลข157
ห่วย
อืมตรงกันเลยเนาะ
157
มันคือเหรอตัวนี้
บัดนี้ก็
ตรงกันเป๊ะ
อืม
มันก็
เลขในฝ่ามือเด้อจ้ะ
อืม
เลขอยู่ฝ่ามือกับ157คือกัน
157
มีหลักฐานบ่ครับ
อืม
มีอยู่ในโทรศัพท์ถ่ายไว้ตลอด
อืม อ
โชว์ให้ FC เบิ่
เอามาเบิ่งดูค่ะ
ืม
งแหน่จ้า
คันว่ามีหลักฐานเอามาเบิ่งดูนะคะเนาะ
ต้องโชว์หลักฐานพี่น้องกับ คันเฮาบ่ถามพี่น้องก็สิถาม
มีหลักฐานอยู่
บ่
เนาะ
ค่ะ
เลขในฝ่ามือมัน
อืม
อืม
ลบอยู่บ่
บ่ค่ะถ่ายไว้
ถ่ายไว้
อ๋อไทย
ถ่ายไว้คือกัน
แต่ตอนนี้ยัง
มีหลักฐานอยู่ในโทรศัพท์
นี่ล่ะ
ล้างๆอยู่
นะ
ไม่ตอนนี้น่ะ ในมือมีไหม
ตอนนี้ลางๆอยู่นี่ค่ะ
มีไหม
ล่างๆ
ใส่
ดู
ล่าง
มีลางๆ
ในมือดิ
โอ
นี่
ๆแต่ว่าถ่ายไว้นี่ชัดเจน
้
ชัดแดงตัวแดงนี่คือคัน เบิ่งแล้วว่าจับว่าเจ้าของเป็น
ใส่เบิ่งให้ผมเบิ่งฝ่ามือหน่อยใส่ล่ะ
เดี๋ยวซูมมึงก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ปริง
ว่าเจ้าของเป็นถูกไหมก็คือบ่เจ็บคือบ่หยังสินะมันก็เป็นตัวแดงเลยก็ถ่ายแฟนก็
อ่ะ ครับ
ใส่มันขึ้นอยู่หม้องใดครับ
เอา เนี่ยอยู่ เรียงกันน่ะถ่ายไว้อยู่ในโทรศัพท์เทิงเลขธูปเทิงฝ่ามือ
อืม ตอนนี้มันคือสิล่างไปแล้วเนาะ
ค่ะ มันอาทิตย์ถึง2 อาทิตย์แล้ว
อืม
ค่ะเบิ่งในโทรศัพท์ดูค่ะ
อืมอืม เบิ่งในโทรศัพท์ดู
แฟนไปไส เพิ่นบ่ค่อยมักเว้านะแฟนเพิ่นบ่ค่อย
อืม
บ่มักถ่ายรูปพร้อม
อืม
แต่หั้งรักถ่ายรูป ใส่หน้าจอเมียไว้อยู่
ท้ายรถแม่ แม่จะได้ดัง
อืม
บ่อยากดัง
157
จะได้เฮ็ดบุญเด้ แม่บอกว่าเธออยากเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่น
ค่ะ
อืม
เด้
แต่เว้าตลอดมานี่เป็นครั้งที่ 3แล้วอยากถูกเลขหลายๆก็อยากมาเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นเอาเบิ่งเอาเลขฝ่ามือก่อนเนาะค่ะ
ค่ะ จ้ะ เธอ FC ถือก็สิได้เฮ็ดบุญนำกันเนาะแม่เนาะ
ครับครับ
จ้า
อ่ะขอดูตัวเลขฝ่ามือนะคะ ที่คุณแม่ถ่ายไว้นะคะ ชัดเจนป่ะจ้ะแม่
มันขึ้นชัดบ่
นี่เด้ ค่ะ
โอ้ยแดงจึ้งๆเลยเนาะ
โอ้สัตว์ตัวเนี่ย
นี่ล่ะ
สัตว์เลยแล้ว
เลขฝ่ามืออะค่ะ
เอาทีละช่องทีละช่อง
อืม
บ่ได้ตั๋ว
อืมสัตว์สัตว์ครับ
ถ่าย แฟนว่าสิ ถ่ายไว้นะถ่ายให้เห็นบ่ค่ะ
ค่ะ
เห็นอยู่ครับ
57
อ่ะ
ค่ะ แต่แฟนเพิ่นมันก็สิเป็นอีกตัวหนึ่งว่าเป็นเก้าเนาะ
เห็นไหมเอง
จ้ะ
ค่ะ
ไม่เห็น
มีสองตัวเนี่ยตัวหน้าสิเป็น
แต่ว่าเบิ่ง
ค่ะ
หนึ่งกับเป็นเลขเก้า
ตาปลานี่ชัดเจน
ตาเปล่านี่เป็น
นะคะ ค่ะ
ชัดเจนเนาะ
57
ค่ะชัด
อืม
ตาเปล่านี่ยังชัดเลย
ค่ะ
อืม
อันซูมนี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เห็นเลขเจ็ดนี่สัตว์แห้ง
กับหานะ
กับหา
กับหากับเจ็ด
ค่ะ
แมน
นี่ชัด
เอาแม่มาสู้ทางนี้จักหน้อยเนี่ย
สัตว์แห้ง
ถ่ายรูปไปให้ FC เบิ่งกันเด้อหนึ่งสองสามอ่ะพี่น้องซูมซูมซูม
157
อ่ะซูมแล้วก็แคปเลยค่ะ
เดี๋ยวสิเอาเลขธูปให้เบิ่งแล้วเลขธูปหลวงปู่ศิลา
ครับ
อาหารมาทางนี้นะคะเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถือมาตลอดปีบ่ถือแค่สองงวด
ค่ะ ปี67นี่ถือมาตลอด
ปี 67 อืม
ดับแล้วค่ะเดี๋ยวเปิดให้นะเปิดให้นะ
ส่วนมากเขาตรงๆติดแม่
ตรง
อื
ตรงแล้วก็เลขท้าย3ตัวเนี่ย
ม
เลขฝ่ามือ
อืม
บางทีก็
ขึ้นฝ่ามือ 157
30กว่าใบ14ใบ
อื
3ตัวท้ายที่ถือตลอด
ค่ะ ค่ะ
ม
งวดนี้ซื้อหรือยังครับ
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
งวดนี้ซื้อตัวใดไว้แม่
ซื้อบ่ได้เอามา
แม่ซื้อตัวใดไว้จ้ะ
บ่ได้เอามาจากบ้าน
ค่ะ
ซื้อตัวใดนะครับ
อืม
ซื้อ157นี่ล่ะกับ
157นี่นะครับ
597นี่ล่ะค่ะ
อ่ะ5กับ7มันได้มาจากไหน
จักใบละ
หรือเบิ่งในนั้นน่ะบ่
เบิ่งนี่ล่ะเบิ่งในธูปปู่ศิลานี่ล่ะค่ะ เพราะว่ามันสิมีซ้อนอยู่คันตาดีก็เห็น
อ
มีเก้ามีห้ามี
อืม
ื
เจ็ดนะคะ
ม
อืม
597ก็ซื้อใต้ดินก็ซื้อไว้แล้ว นี่แหละรูปปู่
อืม
นี่ปู่ศิลาก็มีอยู่ในนี่
ครับ
157
597 กับ 157
597
ค่ะที่ว่ามักมักนี่ก็คือ115กับ97ที่ว่ามักที่สุดนี่
อื มที่สุด
ครับ
อันนี้เลขธูปนี่ค่ะ
เลย
ครับ
นี่ธูปปู่ศิลา
อ๋อ ครับผม
อืม
ได้ 157เนาะ
ค่ะ
มันก็ตรงกับมือเจ้าของ
จ้าแม่
อืม
เลขออก
ครับ
แต่ละเลขอยู่ใบไม้กะ597ใบอัน พริกกับเกลือน่ะที่
ใบ
ครับ
ว่าเพิ่นให้บูดูน่ะ
พริกกระเกลือ
อื
ค่ะ
อืมครับ
ม
ใบเลขถอดมาแต่เพิ่นก็สิให้เลข
ครับ
มันสิตรงเป๊ะ
อืม
เลขพริกกับเกลือน่ะ
อืม
งวดนี้ก็ เบิ่งตลอดเบิ่งทุกมื้อ
อ่ะ เดี๋ยวให้แอดมินเขียนตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ครับ
597 งามงามพริกกับเกลือน่ะ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเขียนตัวเลขให้เด้อประเทศนี้เด้อ
เขียนตัวเลขให้
อืม
นั่นล่ะ
FC นะจ้า
ครับ เดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่ง มี เลขขึ้นฝ่ามือก็มี157แล้วก็เลขธูปปู่ศิลาเนาะ
ค่ะ
ค่ะที่เพิ่นที่ค่ะเพิ่นส่งมาให้
มี 597 เนาะ เพิ่นส่งมาให้
ส่งธูปมาให้ธูปอัน
อ๋อครับ
อืม
เดียว
ครับ
แต่มันก็แปลกที่ว่ามันตรงกับ
ค่ะแม่
ที่ออกอยู่มื้อนี่มัน2 อาทิตย์แล้วเด้แต่
ค่ะ
อ๋อ
ว่าธูปนี่จุดเมื่อวานนี่
ครับ
มันก็เลยล่างๆไปเนาะ
อืม
นั่นแหละมันเป็นอย่างคือแบบกับบ่ฮู้เนาะว่ามันเป็นอย่างคือตรงกันนะ
ครับ
ครับ
โชว์ตัวเลขให้เบิ่งหน่อยครับ
แม่ย้ำโชว์ตัวเลขให้ FC ดูนะคะ แล้วก็ใครดูก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะ
อ้าวนี่มาแล้วมาแล้ว แม่ทิพย์แม่ทิพย์มาแล้ว
แม่ทิ
แม่ที่
แม่ทิ
แม่ทิ
แม่
เอาท่านผู้
นะคะ
ทิ
ชมแคปหน้าจอไว้
ค่ะ
เดี๋ยวขอซูม
ที่คำพร
เด้อ
หน่อยหนึ่ง
ซื้อเลยนะ
เอาลงในตำๆจากใบหน้าหน่อยหนึ่งเออ นั่นล่ะอ่ะ
โอเคค่ะ
เอาแคปไว้นะครับท่านผู้ชมแคปไว้เด้
ชื่อจริงอะที่คำพร
ทิคำพร
อ
ค่ะ
เดี๋ยวขอซูมหน่อยหนึ่งเด้อ
สรุปตัวเลขนะคะของแม่ทินะคะในงวดวันที่ 16 สิงหาคมพศ 2567 นะคะ
เจ้าของก็บ่ค่อยดีเด้ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบซีกขวานี่ย่างบ่ได้แฟนนี่สู้อ่ะ
ตัวเลขบนฝ่ามือนะคะจะ 157 นะคะ แล้วก็ 597 นี่เลขยังก็แม่
เลขอันที่ว่า YouTube ปู่ศิลามันก็สิออกแบบอยู่ข้างล่างนะซ้อนๆกันนะ
เลขธูปปู่ศิลา อืม
จะมี
ครับ
แต่ว่าที่ว่าเห็นจริงๆมันน่ะ 157แล้วก็อยู่ข้างธูปน่ะ
ครับ
ก็เลยเอาหามาใส่
ครับ
ค่ะ
พร้อมเป็น 597 เนาะ
อืม
ค่ะ
ครับผม ครับ
ตัวนี้คือเลขข้างล่างนี่คือตัดให้บ่
157 597
หนึ่ง
ตัดให้บ่หนึ่ง
ที่เลขมัก
มัก
มักในงวดนี้
มักงวดนี่ก็คือเลข15นี่บ่
มักงวดนี้นะ ค่ะ
อ๋อ กับ 97เลขมัก
ค่ะ เล
อืม
ถ้าสองตัวคุณแม่มักตัวนี้
ขประจำเจ้าของเนี่ยก็คือเลข
อืม
อืม
เก่านะ
ครับ
อืม
ประจำคือเจ้าของเกิดวันที่7 สิงหาปีมะโรงนะ
ค่ะ
ครับผม
อืม
มันสิเป็นเก่า
ครับ
79 นำ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เลขประจำตัวเจ้าของนะเก่า
ครับ
ครับ
ครับครับครับถ่ายสุดก็นะครับก็
อ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
597 เลขชอบ
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ